ผู้หญิงคนนี้ตื่นมาเห็นคอตัวเองมีรอยแผลแดง ราชินีตั้งใจบอกว่านี่คือโรคระบาด ไม่เพียงแค่ไล่เธอออกจากวัง แล้วยังมอบเธอให้ผู้ชายชอบใช้ความรุนแรงคนหนึ่ง เธอต้องรับการอับอายมากมาย 3 ปีต่อมากษัตริย์องค์นี้ก็ชนะกลับมาที่วัง สั่งให้ทหารไปฆ่าผู้ชายคนนั้น พาเธอกลับมาที่วัง เจอเพื่อนที่ดีเมื่อก่อนนางชื่อกือเกอนึกว่าเธอผ่านเวลาลำบากหายแล้ว จะได้รับเรื่องดี แต่ไม่คาดว่าก็เห็นเด็กที่เธอกับผู้ชายคนนั้นมีด้วยกัน ราชินีตอนนี้ก็กำลังวางแผนอยู่ แค่เพียงเธอคนเดียวก็อยากเอาใจของกษัตริย์ เพียงแค่เด็กคนนั้นยังมีอยู่ พระองค์ท่านจะไม่ชอบเธอแน่ๆ เหิงฟีรู้ดีว่าราชินีจะไม่ให้ตัวเองอยู่อย่างมีความสุข ก็รู้ว่าพระองค์ท่านจะไม่อยู่กับเธอเหมือนเมื่อก่อน เธอขอให้กือเกอดูแลลูกน้อย3คนของตัวเอง ส่วนตัวเองจะพยายามต่อสู้กับราชินี เห็นเธอตัดสินใจไปแล้ว กือเกอจึงตกลงกับเธอ หลังจากนั้นเธอสั่งคนไปเชิญราชินีมาที่นี่ เหิงฟีเข้าเรื่องราวเลย บอกว่าเขาจะต้องรับกรรมแน่ๆ ราชินีมั่นใจไม่ได้มีความกลัวอะไรเลย แค่ผู้หญิงต่ำต้อยคนหนึ่งก็อยากเอาไข่มาต่อสู้กับหิน ไม่รู้ตัว ฉันก็อยากรับรสชาติการที่ท่านทำไปบ้าง ตอนนี้ราชินีจะรู้ได้ยังไงว่าเหิงฟีเพราะอยากชนะราชินีก็ใช้ทั่วชีวิตตังเองมาแลกเปลี่ยน ราชินีเพิ่งออกไป เหิงฟีก็ดื่มยาพิษทันที เพราะอยากให้เหิงฟีเห็นหน้าลูกตัวเองครั้งสุดท้าย กือเกอพาพี่น้องมิเหงียดวิ่งมาหา เห็นแม่เจ็บปวด มิเหงียดร้องไห้ เหิงฟีค่อยๆเช็ดน้ำตาให้เธอ สั่งเธอว่าค่อยๆดูแลน้องชายให้ดี พระองค์ท่านตอนนี้ก็รีบมาถึง กอดเหิงฟีอย่างแน่นๆ ใครที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ เป็นราชินีที่มองเล่าให้ ท่านต้องจัดการให้ดิฉันนะ เมื่อพูดเสร็จก็เสียชีวิตไปเลย พระองค์ทรงโกรธมาก คิดว่าราชินีเป็นคนที่ขาเหิงฟี จึงออกคำสั่งจางราชินีไว้ เมื่อรู้ว่าราชินีได้รับกรรมแล้ว คือเกิดแทนไม่ได้ก็ยินดีแทนเหิงฟี ลูกชายของแม่ บางที่หนูอาจจะเป็นเจ้ายนายก็ได้ หนูจะเป็นกษัตริย์ในอนาคต เมื่อแสงสว่างในวันนั้นส่องแสงมาที่วังแห่งนี้ ทุกเรื่องเราจะเปลี่ยนแปลงไป ราชินีรู้ว่าช่วงเวลาของตัวเองหมดลงแล้ว อยากจะเอาความตายมาแทนบาปที่ตัวเองทำ หวังว่าพระองค์ท่านคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน 20 ปี แล้วไม่ยกตำแหน่งเจ้านายของลูกชายตัวเอง เมื่อนางกำลังแต่งตัวสวยงามเพื่อฆ่าตัวตาย ก็มีผู้หญิงคนใช้วิ่งเขามา พระองค์เพราดื่มเหล้ามากเกินไป จึงเป็นลม รักษาไม่ได้ หนูกับน้องชายต้องตายไปพร้อมพ่อเหรอ ใช่ต้องเป็นแบบนั้น เมื่อรู้ตัวเองจะตอยอแล้ว นางคุกเข่ากราบกือเกอ3 ครั้งอย่างเงียบๆ เพื่อของคุณเธอที่ได้สั่งสอนดูแลเธอมา แล้วเอาของที่ตัวเองชอบที่สุดออกมา นี่เป็นของที่หนูชอบที่สุด จากนี้ไปหนูจะไม่ได้ใช้อีกต่อไป งั้นก็เอาไว้ให้ท่านเพื่อเป็นของฝากค่ะ หยิบของที่ยังมีความอบอุ่นขึ้นมา น้ำตากือเกอไหลออกมา หลังจากลังเลไปหน่อย เธอเอาของออกมาชิ้นหนึ่ง ใช้มีดเขียนอะไรขึ้นในนั้น ปรากฏว่าไม่กี่วันก่อน พระองค์เสียชีวิตไป ราชินีที่โหดร้าย เพราะอยากฆ่าลูกสองคนที่พระองค์คือรักที่สุด จึงโกหกว่าพระองค์ส่งข้อความมาให้ อยากให้พี่น้องสองคนนี้ไปด้วยกับพระองค์ หลังจากที่กือเกอรู้ข่าวก็มาหาราชินี เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ราชินีเกลียดมากที่สุด ทำไมคนที่จากไปไม่ใช่ฉัน ทำไมต้องไปรังแกกับเด็กสองคนนั้น ฉันต้องเอาเธอไว้ ทำให้เธอมีชีวิตอยู่แต่ก็เหมือนตายไปแล้ว แต่ละวันต่อมา ก็เป็นวันที่ทำให้เธอสำนึกผิดอยู่เสมอ ปรากฏว่าเด็กสองคนนั้นเป็นของที่เธอเคยเอามาต่อสู้กับราชินี หากเด็กสองคนนั้นนายไป คือเกอจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปเธอขอให้ราชินีสามารถปล่อยเด็กสองคนนี้ไปได้ไหมแต่ราชินีบอกว่าหากมีคนไปถามพระองค์ท่านให้พระองค์มาบอกกับฉันโดยตรงว่าท่านไม่ต้องการด็อกสองคนนั้นไปด้วยพระองค์เสียชีวิตไปแล้วใครสามารถจะไปถามได้งั้นเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะอยากช่วยเหลือเด็กสองคนนั้นคือเกออยากให้ตัวเองเป็นคนที่ไปถามพระองค์วันรุ่งขึ้นก็มีคอสอตะโกขึ้นมาคือเกอไปถามพระองค์ท่านมาแล้วตอนนี้กษัตริย์องค์ใหม่ก็พาขุนนางรีบมาคือเกอเสียชีวิตไปบนแผ่นผ้าสีขาวมีตัวหนังสือที่ใหญ่ว่าดิฉันจะไปถามพระองค์พระองค์กลับมาบอกอย่างไรเมื่อราชินีอยากจะลงมือทำอีกก็มีเสียงอะไรแตกออกมาเมื่อหันหน้ามาดูปรากฏว่าเป็นเต่าตัวหนึ่ง
原来是香炉上的一个龟。
มองดูดีในนั้นมีตัวอักษรว่า ไม่ขุนนางใจดีถือเอาโอกาสบอกว่าพระองค์ท่านออกคำสั่งแล้วพระองค์ท่านออกคำสั่งต่อหน้าขุนนางหลายคนราชินีจึงต้องทำตามสัญญา129ปล่อยเด็กสองคนนั้นไปเรื่องที่แย่งกันของราชินีและกือเกอก็จบลงไปในสายตาของกือเกอพี่น้องสองคนนี้เป็นสิ่งที่เธอนำไปต่อสู้กับราชินีแต่เผชิญกับความตายสุดท้ายเธอก็เข้าใจว่าสุดท้ายก็คือต้องดูแลพวกเธอเหมือนลูกของเราเองแม่ของคุณเป็นหมาตัวใหญ่ที่เห่าหอนเสียงดังส่วนคุณเป็นสนักตัวน้อยอย่าออกไปกัดคนอบนี้เด็กหญิงคนนี้คือเจ้าหญิงมิเหงียดเพราะแม่ของนางมีฐานะต่ำต้อยพี่น้องเมื่อไหร่ก็ถูกรังแกเมื่อพวกเขากำลังเล่นเกมด้วยกันมิเงินโยนเข้าไปได้แล้วแต่มิเงินไม่เพียงแค่รังแกเธอแล้วยังบอกเธอว่าเธอเป็นคนที่ไม่มีตัวตนมิเหงียดโกรธมากเอาหินออกมาโยนใส่นางแล้วหินใส่หน้าเด็กคนนั้นแม่ของฉันเป็นเจ้าหญิงเป็นคนที่พระองค์รักที่สุดเด็กที่ไม่มีตัวตนเหมือนเธอกล้าที่จะตีฉันตอนนี้มิเงิดโต้เถียงออกไปเลยบอกว่าทั้งครอบครัวของเขาไม่ดีเมื่อกี้ยังช่วยกันรังแกเธอเด็กๆพวกนั้นไม่กล้าที่จะพูดอะไรเลยมิเงินจึงต้องร้องไห้และวิ่งหนีไปเด็กชายคนนี้ชื่อห่วงเอียดผู้ช่วยของเจ้านายเขาตามคำสั่งมาที่ห้องครัวเพื่อเอาขนมก็บังเอิญเห็นมิเงิดกำลังแอบกินขนมมิเงียดออกสัญญาณไม่ให้เขาบอกกับใครแม่ครัวมองลงไปเห็นหายไป2ชิ้นคิดว่าตัวเองเอาใส่ไม่ครบก็รีบเพิ่มเข้าไปแต่อีกไม่นานก็หายไปอีกมีคนขโมยออกมาเดี๋ยวนี้แม่ครัวอยากจะจับเธอโชคดีที่ห่างเอียดเอาเท้าออกมาขวางเท้านางมิเงียดเห็นไม่มีใครแล้วก็เริ่มกินขนมตอนนี้เด็กชายคนนั้นวิ่งมาถึงฉันกับคุณไม่เคยเจอกันเลยทำไมคุณถึงช่วยเราทำไมอะเพราะเราไม่เคยเอาตัวเองเป็นใหญ่ไปรังแกคนอื่นมิเงียดก็มีความยินดีที่ได้เจอคนนี้ก็รีบเอาขนมให้เขาหนึ่งชิ้นเด็กทั้งสองมองกันแล้วหัวเราะตอนนั้นเขาเป็นเพื่อนคนเดียวของเธอไม่ได้เห็นว่าเธอมีฐานะต่ำต้อยตามการแนะนำของเด็กชายคนนี้มิเงียดไปเป็นเด็กเรียนกับขุนนางที่เก่งท่านหนึ่งแต่เรื่องดีมักจะมีเพียงนิดหน่อยพระองค์ท่านเสียชีวิตไปราชินีที่โหดร้ายพามิเงียดมาที่งานศพเฝ้าพระองค์ท่านแม้ไม่มีอะไรที่ดีๆของเจ้าหญิงแต่เป็นสถานที่ที่สงบเมื่อมาเฝ้าที่นี่นางก็เรียนรู้เรื่องการใช้สมุนไพรเรียนเครื่องดนตรีต่างๆหางเอียดสอนให้เธอเรื่องการรักษาโรคต่างๆอยู่ๆ7 ปีก็ผ่านไปเวลาที่ต้องเฝ้าวังก็หมดไปตอนนี้มิเหงียดโตมาแล้วแต่ราชินีไม่อยากให้เธอกลับไปในวังวันนี้เป็นวันที่มีพิธีกรใหญ่ที่วังกษัตริย์กับขุนนางก็มาที่นี่
纳俏，后抗不过。
ราชินีทนไม่ไหวก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ ต้องทำตามตำแหน่งเพื่อจัดที่ยืนนะ นางโกระจึงออกไปเดิน เธอเดินตามไปที่เนินเขา บังเอิญติดหญ้าที่มีพิษ มือแดงไป ตอนนี้มิเหงียดเดินผ่านไป เธอรีบเอาสมุนไพร เอาใส่ที่แดงนั้น นางของคุณมิเหงียด บอกว่าหลังจากนี้ไปจะมาตอบแทนบุญ ตอนนี้มิเหงียดยังไงก็ไม่คาดว่า